ตอนนี้เราอยู่ในแปลงหลังมอ เขามีพื้นที่แปลงกว้างใหญ่มาก ไม่เฉพาะระบบ greenhouse นะครับ แต่ระบบแปลงเขาก็ดีนะครับ แล้วก็มี ที่เราเป็นคล้ายๆบริษัทที่ชื่อว่าเอกชนนะครับ ที่ชื่อว่าแคร์ฟาร์ม มีประมาณ 700 สาขาทั่วประเทศนะครับ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับใช้การเพาะปลูกในการเยียวยาคนในกลุ่มต่างๆนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติมากจาก Professor พาเดินดูแปลง นี่เราเดินออกมาจากใน campus สักผมว่าสักกิโล2กิโลนะครับ แปลงเขาใหญ่มาก สักกิโลหนึ่ง